หวัดดีครับ ผมกล้าอีกา วัยหนุ่มปทุมกับคลองไผ่ที่ไหนเถื่อนกว่ากันครับ ในยุคของผมดีกว่านะครับ ตอนผมอยู่วัยหนุ่มนะครับ ยุคข้าวแดงนะครับ ก่อนจะมามีข้าวกินข้าวขาวนะครับ เพราะสมัยนั้นวัยหนุ่มจะเถื่อนมากครับ ก็จะแทงกันบ่อยมากครับนะครับ ตีกันบ่อยมากมันเป็นแดนวัยรุ่นนะครับ แล้ววัยหนุ่มทุกวัยหนุ่มนะครับวัยหนุ่มมินวัยหนุ่มบางเขนวัยหนุ่มยุทธยาจะยุบมาอยู่ที่เดียวครับวัยหนุ่มปทุมครับ ตอนนั้นมีแต่วัยรุ่นครับ คดีทั่วไปไม่มีคดียานะครับ แล้วก็จะไปเปรียบเทียบกับคลองไผ่คลองไผ่ที่ผมไปอยู่นะครับ คือ อาวุธจะหนักมาก ตีกันมีครับ ถ้าเปรียบเทียบสองเรือนจำนี้ในยุคของผมครับ ก็ คลองไผ่นะครับ รู้เรื่องนะครับ